สบายดีจ้าพี่น้องบัจจุคูทุกคนเด้อจ้า
สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆพี่น้องแล้วก็สบายดี วันแม่ แห่งชาติของ คนลาวเราเนาะพี่น้องเนาะ วันที่8เดือน3
วันงามของแม่
แม่ก็ยิ้มเปยยิ้มเปยเพราะว่าสิได้ของขวัญจากลูกๆอยู่ในห้านของเพิ่นมี4สาวก็สิได้4แนวนะอยู่ในเฮือนนี่ก็มี2สาวสิได้2แนวแม่นางใหญ่รวยเละเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยยิ้มบ่หุบเลย มีน้องมุกเพิ่น เว้าว่า เพิ่นอ้อม ปอนป้องหมูเนาะพี่น้องปอนป้องหมูเพื่อสิหาของขวัญให้แม่ มื้อนี้เนาะว่าจักเพิ่นสิซื้อหยังแหน่เพิ่นซื้อแล้วก็เอามาให้เอื้อละน้อยห่อให้แต่ว่านี่แม่ยังบ่รู้ว่ามันมีหยังแหน่หั้น ก็ สิใส่ให้น้องมุกค่ะ
เจอ
<laughs> ถ้าเบิ่งของขวัญเพิ่นพี่น้องว่าของขวัญเพิ่นสิมีหยังมาให้แม่ นี่ก็คือของขวัญนางใหญ่กับเอื้อละน้อย แต่
พี่กาย
ปีแล้วนี่พี่น้องแต่ว่าแม่ก็รักษา
สีขาวคือเก่า
นุ่ง
ยังขาวอยู่
สุขสันต์วันแม่
สบายดีสิ
สบายดีจ้าพี่น้อง
จะได้หูดังเลย
เห็นเลย
หูดังไม่ใช่
มีหูดังมีหูจักหูดังเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่มีของใครเนี่ยมาบอก FC ดูมีของใครเนี่ยนี่
ตัวนี้ก็คือของน้องมุก ของเอไพ่
นี่ของน้องมุก
อัน
นี่ของเอ๋ยไพ่
คือแถวบ้านเรา
หนูจากเอละน้อยเอ
มีแบบนี้เหรอ
อยากหูเด้เป็นยังเด้นี่
เธอ หนูจากของเอไพ่
อยากหูเด้
ทาแกะกล้อง
ถ้าแกะกล้อง
ตอน
ฮะ
ตอนไอ้นั่น
ทาแกะกล้องเนาะพี่น้องเนาะทาตอนนั่งใหญ่
ยังว่าท่านให้แก้บ่เนี่ย
ยังแกะ
เอาของขันมาเบิดก่อนจะคือแกะ
เอาของขวัญมาให้เบิดก่อนจึงค่อยแกะ อันเขียนไว้ได้ไรเนี่ย ตัวยังนี่ ตัวยังนี่
สอ
ตัวสอสระยังนี่ สระอุ
สระอุ
แล้วก็ตัวยังตัวกอเป็นซุกตัวยังนี่
กอ ชุกข้าชุก
สุขสันต์วันเกิดเด้อ
แม่แม่
สุขสันต์วันเกิดไหม
สุขสันต์วันเกิดแล้วสุขสันต์วัน
สุขสันต์วันแม่ สุขสันต์วันแม่เด้อแม่จอยจากน้องมุกเด้อของน้องมุกเลยพี่น้องเลย
สุขสันต์วันแม่
อันนี้ก็ของ
เพิ่นยังบ่ให้แกพี่น้อง
ถ้าเขาเอามาเบิด
เอ้ยนะอันนี้
ถ้าเขาเอามาเบิดก่อนจะแกะความเดียว
อันนี้ของไอ้ไพ่
นี่ของลูกสาวกกของเอื้อยไผ่นี่ เสียงดังกองแกงกองแกงอยู่พี่น้องเลย
อันนี้
ระเบิด
แล้วเว้ยว่าแมน
ติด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 เนาะ
ระเบิดเวลา
ตื่ม
พวกเพิ่นว่าบ่ฟ้าวให้แก้พี่น้องกับแม่ก็สิ
อันหูน้ำมูกมีพี่น้อง
บ่ฟ้าวแก้เนาะ
โอ้คนนี้
ถ้าแก้พร้อมๆกันอัน ยังอีก 4กล่อง
อย่าอีด อู้ เอ้ยแล้วน้อง
อ่ะขอบใจหลายๆเนอะลูกก็เป็นลูกที่ดีของอีเมเนอะเก่งๆเก่งๆเนอะอ่ะแพงแม่จริง ก้อย
การ
ถ้าไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะแม่นี่บ่ฮุบเลย
สบายดีจ้าพี่น้องเบิร์ดสุคูสุคนเนาะตอนนี้ก็อยู่ในอันป้าพี่ได้นางน้อยกันเนาะ มาอีเมะเพิ่นมาหาเลยพี่น้องวันที่8เดือน3ก็เป็นวันแม่เนาะ นางน้อยก็มีของขวัญให้อีเมะอ่ะเขาก็ต้องเดี๋ยวผมอ๋อ เมะเพิ่นมาฮอนเมื่อกี้นี่นางน้อยก็ได้เต็มแผนไว้เรียบร้อยแล้วเนาะว่าสิเข้าสะพายเพิ่นพี่น้อง เฮามาเบิ่งกันเลยเด้อจ้าว่าอีเมะเพิ่นสิรู้สึกแนวเลยที่ได้ของขวัญจากลูกๆหลานๆเนาะพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้าได้ของขวัญไปเลยพี่น้อง ให้เพิ่นไปห้องน้ำพี่น้อง เด้นางมาแน่ เตรียมไว้เร็ว เบิ่งพากันดีใจแล้ววันนี้ น้องมุกกับแม่นมันเธออยู่แต่เฮิร์นไปเลยพี่น้อง
ของดิฉันเนาะกล่องใหญ่มาก
บ้าของละน้อยของใหญ่
เดี๋ยวราคาสีเจ้ามีแพงคือของคอย
โอ้ยคอย55
แพงก็มันมีค่า อัน150เนาะ
เขาก็มาเบิ่งกันเลยเด้อจ้าพี่น้อง น้อยเป็นมือกลองไก่สั้นหน่อยหนึ่ง
อะไรจะ
ให้แม่เปิดกล้องของผู้เอ้ยเอ้ยก่อนเนาะน้อยถ้าเปิดด้านหลังก็ได้น้อยเล็กน้อยอยู่เนาะ
ได้ก้อนได้งาม
คอยจะมีของ
เร็วของควันมาแล้ว ก็มันพี่มา มานั่งไหวนะเลยแม่นั่ง
เขินได้ตื่นเต้นอ่ะ
จะถุงนะ
อยู่คนละมอง
ใครอยู่มอง
เลยทุก
เอาอีแม่นั่งเจอเนี่ย
ดิ
นั่งหันบ่เออคอยมาอยู่ตรงนี้ก็ได้จ้ะ
ก็วันนี้
เขินนะ
เขิน
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอ่ะ
ตอนเย็น
ครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ สำหรับคอยนะครั้งแรก
จะดับเลย
เดี๋ยวไปอยู่ไหนอีแม่นั่งนี่ก็ได้
ไม่อีเมะเจ้านางสูงไหม
โยนั่งสูงกะ
อย่าไปหา
เออเอออีแม่นั่งอีแม่
อันเอออันอันอันไอ้โก๊กเพลงกันเต้นละ
น้อย
พี่โซก็ตื่นเต้นวะ
โอ้ยบุญนะคะได้แล้วก็แป้ง
โอ้ยตื่นเต้นกันแล้ววันนี้
เยอะว่ะเนาะ
ได้เสียแล้ว เป็นที่
แล้วคนหนึ่งมีเห็นเอาไปพาพูดมันยังไงน้อยตากล้องยับไปพูดเจ้าอะ เห็นคนนี้ราคาแพง
เพิ่มขึ้นมาอ่ะเป็นยาบางไว้ให้ยังเข้าไป เอ้า
ตื่นเต้นอ่ะเอ้ยครั้งแรกในชีวิต
ฮะ ถ้ากันไว้เนี่ยเข้ามานี่ก็ได้
เข้ามานั่งนี่ก็ได้
ไอ้แม่เข้ามาก้อนแล้วเนาะ
นั่นเลยรู้สึกเดี๋ยวนี้
รู้สึกว่าตื่นเต้นอ่ะ
จะเกิดมานี่ก็เอเจเธอ
ครั้งแรกในชีวิต
อันนี้ดิ
ครั้งแรกในชีวิตเลย ได้แต่อวยพรนะ
เอ๊ะ
มาพี่มานั่งพี่
พี่เม
ก็โมมาใส่บางมันจะงาม
โอ้ย
โอ้ย
วันนี้
มาเลยเม
ยายบอลในประเทศ
ยายบอดแล้ว
เปิดอยู่เข้ามานั่ง
เออ
เข้ามาวันนี้ โอ้ย
ยิ้มปากก็ฮุบเลยพี่น้องเลย
เดี๋ยวนี้ก็นั่งน้อยได้เป็นคน
เอาเว้ย
เอาไว้เอาไว้
สูงโคตร
สูงโพดเนาะนั่งธรรมดานี่ก็ได้
อ๋อ
แล้วน้อยเนี่ยเข้ามานี่เจ้าหัน
เออโทษ
เปิดของลูกก่อน
สบายดีพี่น้องสบายดีว่าสุขุสุขคนเด้อสบายดีแบบยิ้มแขวบ่ฮุบเลยพี่น้องแต่เศร้าๆนี่เนาะจน บ้าเธอนางนอนเพลงแต่งกองพี่น้องเลย
จุ่ม
อันนี้ของขวัญของน้องน้อยเนาะ
นี่ก็ของขวัญ
เฮ้ยแม่นี่กะ
นักเลยพี่น้อง
ของขวัญจนเต็มเลยของคอยฮะ
ค่อยไม่มีคำไม่ได้ยินเสียง
ได้ยินได้เดียว
เดี๋ยวละครเพลงไหน
ของหลาหน่อยพี่น้อง
คอยเป็นคนห่อไปเลยเนี่ยกล่องกับห่อเจกับห่อ
ถึงของค่อยจีคิดร้ายแต่กราคาแพงกว่าของเขา
นางน้อยที่อ่าน
ถึงค่อยสีเช่าก็โยทางไหนนี่
เจม
สุขสันต์วันแม่ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขตลอดไปยังแพ้ครึ่งเก้าจากนางน้อย
ถึงเก้า
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆนี่ของนางหน่อยพี่น้อง
อ่ะของนางใหญ่ก่อนเออ
นักตัวนี้
เต็มเลยนางค่ะคอยตัดกล่องน้อย
นักนักซ้ำๆกันมียังหน่อย
ว้า
ว่าสิซื้อส่งซ้อนคือน้องหกว่ะ นี่ของน้องแท่นเนาะพี่น้อง สุขสันต์วันแม่ขอให้แม่ มีแต่ความสุขอยู่ดีมีแหงร่ำรวยที่8 เดือน 3จากน้องแท่นนี่พี่น้อง เอาบ่เห็นหนอหนาสับพี่น้องบ่เห็นหนอหนาเจ้าของจับนี่หนาเจ้าของ
แบ่งกล่องอีกแป๊บนึงเออ
อันนี้
นี่ของร้านสาวผู้นี้
สุขสันต์วันแม่เด้
สุขสันต์วันแม่เด้อที่8
อ
เดือน 3
โอ้
ที่3 เดือน 8
ไลฟ์ของน้องมุกเด็กแม่แก
วันที่8 เดือน 3
ของน้องมุกที่
วันที่3 เดือน 8พี่น้องเออวันที่3
วันที่8 เดือน 3
ของลูกพาเป็นเนาะของลูกพาเป็น
เอากันเด้
ว้าดีใจนะ
วันที่
ลองแกะด้วยวันนี้
นี่กาของควรปีแล้วนี่เนาะพี่น้องแต่ว่าแม่นางใหญ่ก็ สีนุ่งแบบ
แกะ
มีตัดยังงามยังแบบ
แค่ของนางใหญ่ก่อน
แกะเอาของนางใหญ่ก่อน
ยังสดใสอยู่
อันทบ
น้องมุกว่าถาไปแก้พร้อมน้องมุก
เออ
เออ
นี่คนเป็นตาแกะไวที่สุดนี่เธอไม่แกะตัวนี้ก่อน
คือตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวการแกะนี่แกะตัวสี
ฮะ
แกะโลดแกะตัวนี้
นี้ แกะตัวนี้ก่อน
แกโลดไปแล้วมือเหินแกใหม่ของน้องมุกนะ
เออ
มันยังของไฟตัวนี้ฮะ
แกะก่อน ของ
โอ้ย
ของ
น้อย
มีแกะ
น้อย
ของเบิ่งของเอ้ยละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องแกะได้
สามชั้นคนใด
ป้าทุกคือเฮ็ดหลายแท้สามสัน สั้นที่หนึ่ง
ตื่นเต้น
ป้าคือหลายก่อน
มีอีกคือมีสันที่สอง
มีสั้นสองสั้นสามอีกพี่น้องเอ้ย ขอมุกขอบใจละลายลูกเอ้ย
โอ้ เอ็ดมาจากใจพี่น้องถึงมันขี้ร้ายก็ตาม
งามอยู่ดอก
คือสีมันมือเนาะ
ฮะ
กับจึงเอาแสงเงินเลย
แนวนี้แหละเนาะ
หลายคนคืออิจฉาอยู่เนาะ
หลายคนก็คือดีซาจีกว่าเสียเนาะ
จีกบ้า
ป้าทุก คือหลายสั้นแล้วออกมาจากสีแดง
กาว
ก็ยังสีม่วงแล้วก็
แล้วมันเป็นสีม่วงอีกพี่น้อง
สีม่วงก็ยังมี
มีทางนี้อีก
สีม่วงก็ยังมีอีก เธอร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง อยู่ไปน้ำลูก
น้ำลาน
น้ำลานโดนๆอยู่โดนๆเลยเนาะพี่น้องเนาะไม่ขี้ขานเถ่าอยู่เดียวนี่ค่ะ
ให้หมอทักไปเขียนลงเฟซว่าเออเฮ้ยแม่งามก็เก้าวะ
ถึงว่าจะเท่าไปอีกปีหนึ่งเดือนหนึ่ง
ป้าโทรมายังเดียวคือ
สีขาวอีกต่อไป
ทั้งหมดมันมี
สามชั้น
สามชั้น
เอา
สีทางแก๊สโฟม
ออกจากสีม่วงเลยสิเป็นสีขาวอีกพี่น้องเลย
สีขาวก็คือว่าใจสะอาดนะพี่น้องเหมาะกับอีเมะเอ้า
แต่เชื่อ
สีขาวเด้เจ้า อยู่นำอาจารย์เสื้อเขาถามว่าอาจารย์เสื้อขาวนี่หมายถึงพลอาจารย์ก็ตอบเสื้อขาวว่าหมายถึงว่าจิตใจสะอาดของคนเฮา
อันนี้ต่อไปก็เป็นแก๊ส
แก๊ส แม่มันเกิดในนางปีกายนี่เนาะห่อสหาโชหกสันแกเอามาได้เงิน 1,100ว่ะ
ป้า โท
แกะเบิ่งค่ะคู่กองได้
ทางน้องมุก
น้องมุกว่าให้แก
มีร้านอยู่ไหน
เอามีจัดมาจังคักกว่ากัน
นั่นแหละยำสองกล้องน้องมุกมาน้ำ
น้องมุกว่าให้เมื่อแกอยู่เพื่อนมีแต่สิแกโตของอันเออน้อยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จากนั้นก็ สิเอาเมื่อแกจะน้อยน้องมุกเพิ่นเสียใจเพิ่นว่าให้ไปแก้น้ำเพิ่นเด้
ไปเบิ่งเนาะ
มีเห็นไหน
บ่ได้ก็ได้แล้วลูกได้เลย พี่น้องเอ้ย
ของนางน้อยเด้แกะข้างในมันมีอะไร
ได้เงินอีกว่านี่ลูก
โอ้
เฮ้ย
ย สายมัน
สวย
งามหลายลูกงามหลายขอบใจหลายๆผู้ดีกระเป๋าแม่ก็กำลังขาดเลยพี่น้องหนัก
แบ่งทะลุสักหน่อยหนึ่งก็ไได้แต่มันนักอะ
บ่แล้วแม่ถือเองก็ได้ <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อที่แม่มีความสุขหลายพี่น้องเอ้ยขอบใจหลายๆลูก
มือน้ำตาลูกสิออก
โอ้ยแพง
งาม
งามหลายเข้ากันปานหยังพี่น้อง
ลูกยืนลูกยืนมานี่ เอา
เอ๊ะ
อ้าง ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง
โอ้งามได้นางน้อยเลิก
ของ หลานหน่อยเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
งามเลย
ของนางใหญ่นี่ก็เยอะแกะอยู่นี่
ป้าขอบมุกขอบใจหลายๆนุ
ถามตั้งแต่
ไว้หาตั้งแต่เมื่อวันเสาร์
ผู้นี้ ก็คือ เซฟอยู่ในหาดเนาะพี่น้องเนาะ
เอฟตัวน้อยอะ
ผู้นี้ก็คือ หลานน้อย นางใหญ่ ผู้นี้หลานสาวมาแต่บ้านของมันพ่อเฒ่าเนาะพี่น้อง
นี่นะแม่นี่ของนางใหญ่นี่นะ
โอ้
ก็
เพื่อแกโลดไอ้นางอะ
ขอมุกขอบใจน้ำหลายๆเนาะ
ไอ้นางอะเลิกเครื่องสบายอยู่เถอะเพราะว่ากระโตเสร็จนี่แม่
แม่
ว่านางใหญ่ก็ยังให้แก้อีกพี่น้องเลย
นี่แม่แกะอยู่เฮิรนก็ได้
ตัวนี้สิสะพายของเซฟกับของหลานสาวแล้วก็สิมาแก้ของลูกสาวอีก2คนอยู่เฮือนพี่น้อง
นางน้อยว่าจะ แม่เอ้ย นางน้อยว่าจะซื้อมาเธอเองแม่นี่
<laughs> งามหลายพี่น้องหลานน้อย แม่เอาเงินให้มือหนึ่ง5,000แล้วสิป้อนหมูไว้ส่วนหนึ่งกินขนมแล้วก็ส่วนหนึ่งปลาไว้
ยังอยู่ได้ดิเจ๊พรนี่
ของนางใหญ่เด้อนี่เด้อ
ไอ้นางคือโอ้เปิดขึ้นมาบาดเดียวเห็นเลย
นางใหญ่สั่นเดียวพี่น้อง สั่นฮักแม่เพิ่นว่า
เอ้ย
สันหักแม่
สั่นฮักแม่
ฉันรักแม่
ถึงว่าทางในมันสีบลุงตุ้งติ้ง แต่ก็งามทางในมัน
ข้างนอกก็งามได้
มันบ่เต็มพี่นะ
มันมาเต็มกับกล้อง
นึงน้อยเป็นคนเอก
ตะข่างอีกก็มี
เอามันนัดฝาได้ดิ
โอ้พี่หยังเนี่ยหยังเนี่ยพี่น้องว่าเป็นหยังเนาะนี่เนาะ
อืม
สีมันก็สีเอาเท่าๆเนี่ยหน่อยหนึ่งเลย
ว้าว
ตรง
ส่งผู้สาวเขานุ่งเขาฮิตตอนนี้เนาะพี่น้อง
ยืดแอะ
งามบ่พี่น้อง
งามแห้ง
มันการนั้นอยู่นะ
โอ้เหมาะและ70 ปลายพันผู้
นางน้อย50หนึ่งได้นางน้อยจ้ะ
โอ้
งามบ่พี่น้อง
ป้าเอาดีงามเลยแม่
ป้าโทแม่รู้สึกว่าเป็นผู้สาวขึ้นตื้มอีกพี่น้องเลย
มืออื่นเจ้าพายกระเป๋าคอยกับนุ้งทรงไอ้นางลองเบิ่งแบบนุ้งพวกของเอ้ยนี่พร้อม ถ้าอี
งามหลายงามหลาย
นางน้อยว่าจะซื้อเกิบเพื่อแหละ แต่ว่านางน้อยว่าโอ้เกิบแบบ
แม่ได้หลายอยู่
คือตลอดว่ะ <laughs> ยี่ไม่ได้หลายอยู่
งามหลายเนาะสองกล่องนี่สิ เอาไปแกะ
เลย
กับน้องมุกเนาะพี่น้องเนาะขอบมุกขอบใจหลายๆแล้วก็อวยไส้ให้พรลูกๆหลานๆแล้วก็จงมีสุขภาพแข็งแรงอยู่นำแม่อยู่นำ อันนี้แหละไปตลอดไปพี่น้องเพราะว่า มาอยู่นำมา แม่นางใหญ่กับซ้ำลูกของแม่นางใหญ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบมุกขอบใจหลายๆ ขอบใจ ใจหลายๆ
นี่หนูคอยบอก
โอ้ไปด่ากระแพงมาหลายๆชั้นนี่
ลาคลิปเสียหลังลาคลิป
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งได้ไงน้องน้อยสาวผู้ไทยในเด้อจ้าสบายอีเมลมื้อนี้ก็ได้สำเร็จเป็นที่ทำหอยเนาะ
ขอบมุกขอบใจหลายๆแล้วก็ติดตามเบิ่งตอนต่อไปยัง4กล่องที่แม่นางใหญ่บ่ทันได้แกะพี่น้องเนาะก็สิแกะในคลิปต่อไปถ้าน้องมุกก่อนนะบ๊าย
ลาไปก่อนเลยจ้า
บ๊ายบายจ้า
บายพี่น้องบ๊ายบาย
<laughs> ของขวัญ